สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับจอพาดูนะครับผม ก็วันนี้เรามาช่วยงานนานอนันต์กันนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็กำลังจะไปตักไม้นะครับผม เพื่อที่จะเอาอะไรนะ ไม้ที่เนี่ยครับผม เนี่ย ตรงเสียบเนี่ยครับผม เราจะไปขุดหลุมกันนะครับผม นี่เราจะมาขุดตรงนี้ครับผม เราจะขุดเพื่อลงเสานะครับผม แล้วก็จะปลูกอะไรนะ นั่น อะโวคาโด โอเค นี่ก็จะตรงนี้นะครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ ต้องขุดจากนี่นะครับผม ต้องขุดจากนี่นะครับผม ไปนู่นแล้ว นี่ขึ้นมาถึงนี่เลยครับผม จะประมาณนี้ครับผม เราเริ่มกันเลย ต้องไปหาไม้อีก บอชิโบ โอเค เราจะไปตักไม้ก่อนนะครับผม
ดินแน่นว่ะ เหนื่อยว่ะ
ได้วิธียา เนื้อ นึกว่าเหนื่อยไม่เป็นนะเนี่ย
เหนื่อยเป็นครับ
แรงหุ่นยนต์
โอ้โห
นะ ไหน ขุดลึกประมาณไหน
ศอกหนึ่งพอ
ศอกหนึ่ง
เผื่ออนาคตต้องเอาออก พอขุดลึกไปมันออกก็จะบาด ทำอะไรต้องนึกถึงอนาคต
ครับ ครับผม
จริงปะ
จริง จริง
วันนี้สมมติเราต้องอ่านใน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ต้องรื้อ
แค่คิดว่ามันน่าจะได้โอกาสรื้ออยู่ แต่จะไม่ใช่ตอนนี้หรอก อีกนานครับ
นะ โอ้
แต่ถ้าฝั่งโน้นนี่ขุดลึกได้
ตรงนี้มันใกล้ถนนด้วยไง ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ ว้าว เขาเลยปิดเตอร์
รูต่อไป ขุดได้กี่รูแล้ว
10 รู
ฮะ อันข้างบนนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่หมดเลย
ใช่หมดเลยโอ้ กะกุเลเล ไป อันนี้รูแรกของผมนะฮะ โอเคไปกันต่อครับผม
เดี๋ยวมาเจอ ขอปลาตะปลาผ่าน
โอ้ รูนี้นี่ ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ ก็ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ประมาณกี่รูละ นั้น ประมาณ20กว่ารูนะครับผม ฮะ อ๋อ ตรงนี้อีกรูหนึ่งใช่ไหม ขุดเลยเดี๋ยวผมจะไปแบกเสา
ไป
เสานี้ นี่ เสานี้ น้ำหนักประมาณนะครับผม ประมาณ50กว่ากิโลนะครับผมนี่ ดูเหมือนจะเล็กแต่ว่าหนักมากนะครับผม เราด้วยบ้านเลยเรากล้อเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะแบกเสาลงไปนะครับผมนี่เสาที่ เราซื้อมานะครับผม100ต้นนะครับผมไม่ใช่100กว่าต้นนะครับผม100ต้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ไปแบกเสาตรงนี้นะครับผม นี่คือ ต้นที่สองนะครับผม มันน้ำหนักนี่ เกิน50โลครับ วิลลี่นะ เฮ้ยยังไม่เสร็จเหรอ
เนี่ย
โอ้
ว้าเอาไว้
อ้าว
กำลังแรง
นะ
เริ่มแทงแล้วดู
นี่นะยังไม่ขุดเลย รูนี้
ระวังนะคุณเด้อ
โอ้แรงมาก
ขุด
นี่ อันนี้คือ ต้องขุดอีกหลุมหนึ่งนะครับผม
ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้
เสียมอยู่ข้างล่างครับ เฮ้ยนายคุณอะไร
เดี๋ยวคุณดู
เดี๋ยวให้นานมาขุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้
ไปขุดไปจะเจาะ
อ๋อจะเจ้าไหนอ๋อจัดไป
ไปขุดมั่ว ขุดมันใช้แรงน้อยไป
ลึกแล้ว เลย ให้นานไปแบกเสามาครับผมไป
โอ้สองหม้ออีกแล้ว ไปในปลอดเลย
ว่าบอยจะเรียกคุณนอกจีล่ะ นี่แค่ไหน นั่นแหละ สวยงาม เออสิ ฮะ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละครับ ลึกแล้วครับ ไป
เออ หนัก แต่พอยกขึ้นสบายครับ เดิน มันจะหนักตอนที่ยกขึ้นนี่แหละครับ
ยกขึ้นนี่สบายนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ ใช่ อ๋อ เออ ได้เลยเหรอ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ โอ้ บุบทิบลอ
ฮะ
บุบทิบลอ
มีดอยู่ หลายต้นแล้ว
10 โอ้ 10 ต้น
10 ต้น
ไป ดูหน่อยสิ กูอยู่ ดู มาชิกากูเนี่ย ฮะ ดูเขาเรื่องมานี่
ฮะ ไป มาบ้าจิบหรอ โอ้ ไม่เหนื่อย
สบายมาก
ครับ สบายสบายครับ บ้า นี่ดิ ดูเอาก็หมด ไม่เหนื่อยเลยครับ นานเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย สบายสบาย
เห็นดูทั้งวันยังได้นะครับ
นะ หายใจนี่ห่างห่าง
อ๋อ ไม่ต้องหายใจไง ไม่หายใจก็ตายสิ
ก็นั่นแหละ คือเห็นหายใจแบบเสียงมันดังมากไง นั่นแหละ
หายใจดังเพื่อที่แบบเวลาเหนื่อยจะได้หายเหนื่อยดี โอ้ คือมันไม่ค่อยคล่อง รู้สึกแบบมันอึดอัดอะ มันจะอ้วนขึ้นไง
อ๋อ ต้องวิ่งไง นี่แหละ เที่ยวละสองก้อนเลย เที่ยวละสองต้นเลยนั่นน่ะ
ทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาพูด
สองต้นนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าก้อนต้นในนี้น้ำหนักมันเกิน 50 อ่ะ
สรุปหัวท้ายฝั่งไหนวะเนี่ย โอ้ ตาย เฮ้ย
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ปะ ยอมมาปะ เดี๋ยวนั่งรอ เฮ้ย โอ้ย
โอ้โห สนใจไปด้วย เอามาไกลๆก่อน แล้วค่อยไปใกล้ ฝนจะตกแล้ว เร็วๆ วิ่ง วิ่ง วิ่ง
โอ้ย
นี่ ตอนนี้ ตอนนี้ ให้ถูกข้างนะ ดีมาก ดีมาก
ว้า
แต่ถ่ายรูปแบบผู้หญิงก็อ่ะ คือคนที่ทำนี่
ไม่บอกแล้วเนี่ย
เหลือแค่สองต้นนะครับ น่าจะเสร็จแล้วครับ ยังไม่เสร็จ ฝั่งนู้นยังเหลืออีกเยอะนะครับ นั่นหายไปไหนละ เหลือแค่ต้นเดียวครับ ต้นสุดท้ายเรียบร้อยครับ ต้นหนึ่งนี่เกิน 50 โลแน่นอนครับผม ถ้าไม่เชื่อนี่ลองมาสัมผัสได้เลยครับผม คนขยันอยู่ล่างครับ นั่นไง คนขยันครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เบื่อสิ ช้ามากเลยครับ ตอนนี้คือเตรียมขุดหลุมต่อครับ เร็วๆ เร็วๆ เร่งมือหน่อย ฝนจะตกแล้วครับ ต้องไปใกล้ อันตราย อันตรายถึงหัวใจฮะ จากที่เราไปขุดหลุมมาครับผม อย่ามาทำอีก <laughs> ยังไม่เหนื่อยอีกอ่ะ ยัง
เวลาเหลือ
ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับผม จริงๆมันมืดแล้ว แต่ว่าในโทรศัพท์นี่มันจะสว่างนิดนึงครับ ขยันจริงๆ คนนี้
ดูแลต้นไม้
ดูแลต้นไม้ พอแล้ว พอแล้ว สวยละ ตรงนี้คือปรับใหม่แล้วครับ จะโล่งเลยครับ ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ต้นไม้นะครับ เสร็จหรือยัง อ๋อไม่ทันนะ ไปกินครับ
เลย
นี่วันนี้ก็ พอประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้แสง ตรงนี้มันกำลังสว่างนะครับผม นี่ แสงพอแสงสว่างนี่โอ้โหนานดูเราวาระอะ ฮะ
มาเลย
มันด้วยเนี้ยมันด้วยวาระแสงเข้า
ผมกินมันก็ขายอยู่แล้ว
นะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
นะ
เข้าใจดู
ไม่เถียงไม่เถียง เอาป่ะจะดะ
มันต้องแต่งครับมันต้องแต่ง
เนาะ ตรงนี้ ตอนนี้คือ ทำงานเสร็จแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับผมพรุ่งนี้ เราจะขนไปอีกเนาะนะ
ฮะ
ขน เสาลงไป
พรุ่งนี้เอาเสาลง พรุ่งนี้เอาเสาลงครับ เอาเสาลง เสา เขาเรียกเสารั้วลง
วันนี้ยังไม่เสร็จไง
ไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จ
ขุดหลุมน่ะเสร็จแล้วแต่ว่าเหลือแค่เอาเสาลงครับเสาลงหลุม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม ผมไม่ได้อยู่บ้านผมลงมาอยู่นี่ นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละครับผม
งาน
<laughs> มาทำงาน
ทำงานรับจ้าง
จ้างวันละ5 บาท <laughs> จ้างฟรี เคยสำหรับวันนี้ครับผม ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ลงมาเที่ยวหาดนานแล้วก็มาช่วยงานนะครับผม วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ ดูเลยดูเลย
บ๊ายบาย ฝรั่งลูกนี้อร่อยมากเลยครับ กิน เก็บมาจากบ้านนั้นนี่นะครับ อร่อยมากครับผม นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ